ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตัง ปรชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังประชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังประชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปรชีวินังสุขโตจุติ จิตเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิน <similar> MM ังสุขโตจุติจิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีว <RC> ินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตเเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังประชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังส <esti> ุขโตจุติปะโตเมตังประชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ